สวัสดีครับผมมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวสิงห์ channel อีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มาครับผมมื้อนี้ บ่าวสิงห์ไปได้กบมาย่างพี่น้อง มีแต่ตัวยังไง มาใส่กับบ่าวสิงห์เลย คือเก่าเด้อพี่น้องแก่ข้าวหน่อยเด้ออย่าว่ากัน
มาลงมาทางล่าง
มื้อนี้ทีมงานหลากหลายพี่น้อง อย่าว่ากันเนาะ
นั่งลงนั่งลง
ใส่กับ แจ่วพริกดิบพี่น้องเอ้ยแซ่บคือเก่า อืม
หาแป้งยัง
น้ำพริกข้าวย่าง ย่างตำพี่น้องหอมแซ่บ
ใช่
โอ้แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
ผิดทาง
ย่างกบ
ซอสเดียวเกี้ยนหลายขนาดแล้ว
อ้าว มันมานี่ไหม
เออนี่นั่งนี่ดิ นี่ขึ้นหาอะไรสดเขาอยู่
เลิกจังไปช่วยจับมันหน่อยดิจะล้างจมูกมันไม่เห็นล้าง เกะอะไร
ย่างมะเขือยาวพี่น้อง มันหวานเลยปลูกเองพี่น้อง
อืมตกน้ำ เวลาจมูกมันดิ่ง
บ่คันจังซี่เขาขึ้นผมได้แล้วนะ
ตายคือเขาเป็น
บ่
อ่านบ่ออกเลยว่าตาย
บ่ บ่แบบใครเกลียดใครหยังเด้แต่ว่าบ่มันได้ยามแลงยามนี้ เออเป็นหางานหาไฟเขาเจ้าก็
ตายก็สูงไม่ตาย
แม่น คือหันกันตัวนี้บ่ย่างดอกคือหาย่างสุดท้ายหามันไปเลย
ไม่หมองงาน
แม่นตัวนี้คือตัวนี้ บ่ย่างดอก
ตามตามตาม ตามหา
แจ่วก็แช่บหลายพี่น้องเอ้ย
เอามาหน้าไหลนะ
ได้
คนมาละ ลูกเลย
ย่างกบโลนึงพี่น้องมื้อนี้ อืม ครับครับ
ค่ะ หนุนไปเรียนตรงสว่างสว่างออกไป
มันมีแต่แก้วแสงนี่เด้อ เดี๋ยวมันเหยียบ ขาวบ่ไปใส่
น้ำเรียนไปโลก
แจ่วแซ่บแห้งพี่น้องจนได้คุยเอา
ปล่อยอยู่นั่งไม่ไป ตามสบายเลย ที่สบาย
จะขัวเลย
หืม
นี่อยู่แล้วเลย โอ้บัด มันมันเลี้ยวมึงจะทางที่
โอ้ย ยังบอกของใจเนาะ แต่ผมว่าผม
เราเดินทางซ้ายได้แบบเราไม่ได้เดินทางขวา
ฮอต
คือฮอดบ่
โอ้
เราจังได๋ เป็นม่วนเขา สิเขา
เดี๋ยว
เขาอยู่คน
เอ้า
แต่ย่างเขาเพิ่น
ไม่สิได้เขากินที่คือ
โอ้ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเข้ากับติดมือ
อ๋อมันต่อขาเลย ครับ
เสียงดังแน่เด้อพี่น้องมื้อนี้ เฮียนติดอั่น เฮียนติดทางรถไฟพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ ข้างหลังรถไฟแล่นพี่น้องเมื่อกี้นี่
ตรงนี้ก็รอเลย เราเดินฮอตตอนนี้ ไปบังคับเลยเดินฮอต เดิน เดินฮอตเดินไปนั่น
ย่างกบเป็นตัวเลยพี่น้องแซ่บครับ พาทองย่างเลย มัน ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดพี่น้อง
ได้ยังไง แถมดอกตัวนี้
มันต้องดึงมาแกะเลย
หืม เนี่ยกับได้ของแค่ตัวเดียวเลย อืม ก็ให้แค่ดู
โอ้ย
นั่นน่ะ
ทำไรแผนเบิดเลย
โอ้มันซอยคอเพิ่นตัวนี้
ขอโทษขออภัยแน่เด้อพี่น้องเด้อเสียงหลายเพราะว่า ท่านผู้ชมอยู่ข้างนอกเพิ่นก็หลายอยู่นะขอโทษขออภัยเลยนะครับมื้อนี้เด้อ ที่มีเสียงแทรกจังหน่อย
อืมว่าพ่อมันสิแพ้มันขวมเลยกระดานเลยตัวนี้
อืม
จับจับ เดี๋ยว
ลวกผักแค่เขาครับพี่น้องเอ้ยครับ ตำแก้ว กับย่างกบ
แม่นอนเด็กกัน โอ้ยเนี่ย
มีแต่โตกำลังกินพี่น้องย่างกบ แซ่บๆ
ไอเรื้อรังคือขนในลำคอ
ท่านผู้ชมอยากนะบ่มาเด้อครับเด้อกินย่างกบกัน บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ การกินการการกินกันยังมันต้องมีเสียงหน่อยพี่น้องเฮาบ่ได้กินอยู่ในห้องแอร์เฮากินอยู่ข้างนอก อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
ของหอ
ขอแต่ว่ากินให้มันแซ่บพี่น้อง
แค่แบบ
กินเลย
นี่มันตา
เสียงหยังก็ช่างมัน
นี่ตา
เดี๋ยวพี่น้องเฮาแซ่บนำดอก
สี่หกหกสี่เนาะ อ๋ออาจจะดีขึ้นอาจจะดีก็ ตอนเรือไม่อยากอยู่
แต่ว่าย่างกบแซ่บแห้งพี่น้องมึงโอ้สุดยอด
ว่ายังคือ
แนวแซ่บเบิดอะพี่น้องแจ่วคุยเบิดล่ะ อืม
มันจะแล้วเกิดเหมือนกัน
พูดอะทั้งแมวพี่น้องเอ้ยเพิ่นหิวข้าวเพิ่นฮ้องแมวแมวอยู่แต่ด้วยตัวเพิ่นเนาะ อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ จักเพิ่นกินเป็นบ่เป็นดอกอันย่างกบก็ได้แต่ว่าเพิ่นฮ้องแมวแมวอยู่
เห็นสวยอยู่ ว่า
ครับผมมื้อนี้บ่าวสิงห์ก็ส่ำนี้แหละครับผมมื้อนี้บ่าวสิงห์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ดังมันก็หา
คนที่เข้ามารับชมคอมเมนต์
คือคือย่อมย่อมแพ้
กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสิงห์มื้อนี้บ่าวสิงห์ก็
ย่อม
สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับผม